สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับ อี พี ทำบุญนะครับ พอดีเมื่อสัปดาห์ที่ต้นเดือนที่แล้วนะครับ ผมได้ ได้รับเคสมานะครับ เป็นเคสน้องนอนติดเตียงเนาะ แล้วก็ทางบ้านก็ ไม่มีฐานะ ไม่ค่อยมีฐานะไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยวันนี้จะรวมระดมทุนกันไปช่วยเหลือน้องนะ มอบของบริจาคเป็นแพมเพิร์สเป็นพัดลม หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ต่างๆที่น้องต้องใช้นะครับ ชื่อว่าน้องตอง นะครับ อยู่ที่บ้านหลักศิลานะครับอำเภอธาตุพนมแต่ตอนนี้ทีมมุกดาหารเราจะเดินทางออกจากมุกดาหารแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักสิบ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรวมพลใหญ่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีกลุ่มไหนมาบ้างนะครับ ที่จะมาร่วมบุญกันครับ อ่าต่อไปเชิญครับคุณต่อไปเชิญ